วันหนึ่ง น้องกระต่ายขาวชื่อ ต่ายจัง และน้องแมวลายส้มชื่อ เหมียวโกะ ออกไปเล่นที่ทุ่งหญ้าใกล้ลำธาร พวกเขาชอบมานั่งดูสายรุ้งหลังฝนตกเสมอ ต่ายจัง ดูสิ สายรุ้งวันนี้สวยจัง เหมียวโกะพูดพลางใช้หางสะบัดไปมาใช่เลย ว่าแต่เคยสงสัยไหมว่าสายรุ้งเริ่มต้นจากที่ไหน ต่ายจังเอียงหูถามอืม เราลองไปหากันไหมทั้งสองเดินตามสายรุ้งไปเรื่อยๆ ผ่านป่าดอกไม้และเนินเขาเล็กๆ จนไปถึงจุดที่แสงสีสันแตะพื้นดินตรงนั้นเอง พวกเขาเจอกับหม้อทองคำใบเล็ก มีแสงระยิบระยับลอยออกมาวาว นี่มันสมบัติวิเศษหรือเปล่านะ ต่ายจังตาโตลองดูข้างในกันเถอะ เหมียวโกะยื่นอุ้งเท้าไปเปิดฝา ทันใดนั้นเองหม้อทองคำปล่อยละอองแสงออกมา ละอองนั้นลอยไปแตะขนน้องกระต่ายกับน้องแมว ทำให้พวกเขามีพลังพิเศษ ต่ายจังกระโดดได้สูงกว่าเดิม ส่วนเหมียวโกะสามารถปีนต้นไม้ได้เร็วขึ้น เราต้องใช้พลังนี้ทำความดี ต่ายจังกล่าวอย่างมุ่งมั่นจากวันนั้นเป็นต้นมาน้องกระต่ายกับน้องแมวก็ออกเดินทางช่วยเหล่าสัตว์ตัวน้อยในป่า ไม่ว่าจะเป็นช่วยลูกนกหาทางกลับรัง หรือช่วยเม่นน้อยหาที่ซ่อนจากฝน พวกเขากลายเป็นฮีโร่ตัวจิ๋วของป่าไปเลย